ผีโพงจะเสียชีวิตก็นอกที่จากว่าไปเจอผีโพงจะเราต้องทักว่า ผีโพงนี่เป็นใครกันแน่ผ่านไป1คืนหรือ1วัน นะครับ ผู้ที่เลี้ยงผีโพงผู้ที่เป็นผีโพง นะครับจะเสียชีวิตลงทันที สวัสดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เล่ากลางคืนนะครับกลางคืนก็จะเป็นนะครับมันจะได้รสชาติหน่อยนะครับเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับมนต์ดำต่างๆนะครับเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะครับที่หลายๆคนนะครับความเชื่อมันก็ไม่เหมือนกันนะครับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับหรือว่าฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือนำไปเล่าให้สู่ลูกหลานฟังก็ได้นะครับนะก็โอเคนะครับวันนี้ก็มานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องผีโพงนะครับผีโพงที่เขานะครับเล่าขานกันมานะครับตำนานที่คนเฒ่าคนแก่คนโบราณนะครับเขาเล่ามานะครับผีโพงนี่เกิดจากคนนะครับคนที่เล่นไสยศาสตร์นะครับเล่นของมนต์ดำ นะครับแล้วก็ถือไม่ได้ นะครับบางคนเขาก็เลี้ยง นะครับเลี้ยงว่านนะครับปลูกว่านนะครับปลูกว่านโพงนะครับมันจะเป็นต้นเหมือนผักแป้น นะครับว่านโพงเขาเรียกนะครับบางคนเขาก็ เกิดจากคนที่เรียนวิชาอาคมไสยศาสตร์นะครับแล้วก็ถือไม่ได้แล้วก็กลายเป็นนะครับของ มาเข้าตัวนะครับของมาเข้าตัวก็จะกลายเป็นผีโพรงนะครับแล้วก็จะหากินพวกของดิบของคาวต่างๆนะครับ เรื่องราวนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผีโพรงนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับมันมีมานาน นะมีมานานตำนานอยู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะอีสานตอนบนหรืออีสานตอนใต้นะครับเรื่องนี้เขาก็ยังเชื่อกันอยู่นะครับบางพื้นที่นะครับแถวภาคใต้เขาก็ยังเชื่อกันอยู่ นะครับเรื่องราวของผีโพง นะครับ ครั้งที่ผมอยู่บ้านผมก็เคยเห็นแสงนะครับประหลาดประหลาดนะครับก็จะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังไม่รู้ว่าเป็นแสงของผีโพรงหรือเปล่านะครับหลายๆคนอาจจะเห็นเหมือนผมนะครับในกรณีที่ไปหากินนะครับไปหาใส่เบ็ดไปหาอะไรก็แล้วแต่ตามท้องทุ่งท้องนา นะครับเรื่องราวมันก็เป็นตำนานนะครับเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับผมก็ เคยรับฟังกับพ่อแม่ที่ตอนสมัยก่อนนะครับเมื่อตอนเด็กๆก็นอนทุ่งนานะครับเมื่อก่อนผมอยู่ทุ่งนากับพ่อแม่ นะพ่อแม่ก็จะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องโพงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะว่าผีเป้าผีโพงนะครับหรือว่าแมวโพงอะไรก็แล้วแต่นะครับคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะเล่าสู่กันมานะครับ ครั้งที่ผมไปหานะครับหากินนะครับไม่ว่าจะไปใส่เบ็ดใส่ปูหาปลาอะไรก็แล้วแต่ นะครับครั้งที่ผมไปตามท้องทุ่งนานะครับบางทีผมก็เห็นแสงประหลาด นะครับหลายครั้งนะครับเพราะว่าผีโพรงนี่มันจะออกหากินกินกบกินเขียดนะครับกินปลานะครับโดยเฉพาะนะครับผู้หญิงนะครับที่คลอดลูกใหม่ๆนะครับเขาชอบมากนะครับลกเด็กนั่นเอง นะครับเขาชอบนะครับผีโพรงนี่จะจัดอยู่ในหมวดผีกระสือผีปอบ นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ เรียนรูปแบบ เดียวกัน นะครับ แต่ว่าเขาเรียกคนละอย่างนะครับ เพราะว่า คาถาอาคมมันก็มีข้อแตกต่างแค่นิดเดียวนะครับ มันก็จะผิดเพี้ยนที่คนโบราณเขาเรียกกันนะครับ บางคนผีปอบก็ส่วนผีปอบนะครับ กระสือก็ส่วนกระสือนะครับ ผีโพงก็ส่วนผีโพง นะครับ ผีโพงนี่จะจัดอยู่ในหมวดของผีปอบนะครับ คล้ายๆกันนะครับ กลางวันนี่จะเป็นเหมือนคนทั่วไปปกติ นะครับ กลางวันปกตินะครับ กลางคืนจะออกหากินนะครับ จะกลายร่างเป็นผีโพรง นะครับ จะมีแสงนะครับ บางทีบางครั้งคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีแสงออกทางรูจมูกใช่ไหมล่ะนะครับ เวลาเขาไปหากินนะครับ แสงออกทางรูจมูกนั่นก็คือไฟฉายของเขานะครับ ไฟฉายที่ไปส่องเขียด นะครับ ส่องกบส่องปลานะครับ แล้วก็จะจับนะครับ จับมาลวกกินนั่นเองนะครับ ลวกกินเลือดข้างใน นะครับ ผีโพรงนี่จะจัดอยู่ในหมวดที่จะไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับ ไม่ทำร้ายมนุษย์นะครับ เว้นซะจากนะครับ นอกที่จากว่ามนุษย์จะไปทำร้ายเขาก่อน นะครับ จะไปทำร้ายเขาก่อนนะ บางครั้งบางทีผมก็ได้ยินเรื่อง คนที่เขาไปหากินนะครับ เขาก็เห็นนะครับว่า บางทีแถวภาคอีสานใช่ไหมล่ะ แถวบ้านผมนะครับ บางทีเขาไปหากินแบบนี้นะ เขาก็จะไปเห็นกลางท้องทุ่งท้องนา นะครับ เป็นหน้าคนแก่ เป็นคนแก่นี่แหละนะครับ ถอดเสื้อนะครับ ถอดเสื้อแล้วก็คิดว่ามันก็เหมือนไฟฉายทั่วไป นะครับ เวลาเขาหากินกลางท้องทุ่งท้องนา นะครับ แสงมันจะออกทางรูจมูก นะ บางคนก็เห็นนะครับ แต่เขาจะไม่สนใจกันนะครับ เพราะว่าคนอีสานเขารู้นะครับ ว่าการที่เราไปทำร้ายผีโพงนะครับ ไปทำให้ผีโพงมันโกรธนะครับ มันจะอาฆาตพยาบาทนะครับ มันจะอาฆาตพยาบาทยังไงนะครับ ถ้าผีโพรงมันได้อาฆาตพยาบาท ถ้ามันได้โกรธนะครับ ถ้าเราไปทำร้ายเขานะครับ หรือไปไล่ทุบไปไล่ตีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีวิชาอาคมมากพอ นะครับ มันจะกลับมาเอาคืน นะ มันจะกลับมาเอาคืนยังไงนะครับ ผีโพรงมันจะกลับมาเอาคืนโดยเฉพาะนะครับ วันศีลนะครับ วันพระ นะ มันจะกลับมาเอาคืนโดยที่เวลาคุณอยู่บ้านนะครับ กับครอบครัวของคุณ นะครับ มันจะตัดก้านกล้วยนะครับ ก็เป็นคนทั่วไปปกตินั่นแหละนะครับ พอกลางคืนมาเขาจะกลายเป็นโพงนะครับ กลางวันจะกลายเป็นคนนะครับ เขาเป็นคนนะ ตอนที่เขาเป็นคนน่ะ เขาก็จะไปตัดก้านกล้วย นะครับ ตัดก้านกล้วยมานะครับ กลางคืนวันศีลวันพระ เขาก็จะเอาไปโยนข้ามหลังคาบ้านคุณนะครับ ถ้าคุณทำให้ผีโพรงโกรธนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าใครเลี้ยงผีโพรงเหมือนกันนะครับ ทางที่ดีนะครับ แถวบ้านผมถ้ารู้ว่าใครเลี้ยงผีโพงนี่จะไม่ไปใกล้เลย นะครับ ไม่มีใครไปใกล้ นะผมก็ไม่ไปใกล้นะครับ ถ้ารู้ว่าบ้านไหนเป็นปอบเป็นผีโพงแบบนี้ เขาเลี้ยงโพงเลี้ยงปอบแบบนี้ ผมจะไม่ไปใกล้ นะครับ ผมจะไม่สนใจเลย นะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องลี้ลับนะครับ เป็นเรื่องอาถรรพ์เรื่องลี้ลับสิ่งที่เรามองไม่เห็น นะครับ บางทีบางครั้งมันก็อาจจะทำร้ายเราได้นะครับ เช่นบ้านผมคนเฒ่าคนแก่บ้านผมเนี่ยมันก็มีการที่เสียชีวิตนะครับ โดยปริศนาก็หลายครั้งนะครับ หลายคนด้วย นะครับ ครั้งที่ผีโพงเขาโกรธ นะครับเขาจะเอาก้านกล้วยไปโยนข้ามหลังคาคุณเวลาวันพระวันศีลนะครับ ถ้าเขาได้โยนสำเร็จนะครับ เมื่อเขาโยนสำเร็จรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ถ้าผีโพงโกรธปุ๊บนะมันจะเอาก้านกล้วยไปโยนข้ามหลังคานะครับ ครั้งที่เขาโยนข้ามหลังคาเสร็จนะครับ ไม่เกิน3วัน นะครับ ครอบครัวของคุณจะเกิดภัยพิบัติ นะครับ จะเกิดการทะเลาะกันในบ้าน นะครับ จะเกิดการที่เวลาหาเงินหาทองหาอะไรมานะครับ ก็จะสูญหายไปหมดนะครับ บ้านก็จะแตกไปนะครับ นะครอบครัวหย่าร้างทุกสิ่งทุกอย่างจะพังพินาศลงไป นะครับ ถ้าเกิดว่าผีโพงมันได้ทำนะครับนะอันนี้ก็เป็นตำนานนะครับตำนานเรื่องเล่านะครับ ผมก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับ ก็มีอยู่ครั้งนะครับ มีอยู่ครั้งที่ผมไปหากินเหมือนกัน นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นผีโพรงหรือเปล่า นะครับ วันนั้นก็ใส่เบ็ดนะครับ จากผมไปกับเพื่อนๆนะครับ ไป 3-4 คนเมื่อก่อนนี่ก็ยัง สมัยเด็กๆนะครับ ก็ไม่เด็กเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณวัยกำลังเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นวัยรุ่นก็ไปหาใส่เบ็ด นะ ก็ปั่นจักรยานไปเมื่อก่อนปั่นจักรยานไปกับเพื่อน 3-4 คน นะครับ ปั่นจักรยานไปหาใส่ตามทุ่งนา นะครับ บางทีตอนที่เราใส่เบ็ดเสร็จนะครับ พอตอนกลางคืนมานะครับ พอตอนกลางคืนมาเขาจะเรียกว่าจอมปลวกใหญ่นะครับ จอมปลวกใหญ่ที่เขาเรียกว่าตาแหกนะครับ ตาแหกกลางท้องทุ่งท้องนานะครับ เป็นตาแหกของ เจ้าปู่นะครับ เจ้าปู่หรือว่า เขาเรียกว่าเจ้าที่นะครับ เจ้าที่ของที่ดินที่นาของแต่ละบุคคลนั่นเอง นะครับ มันก็จะมีบ้านหลังบ้านร้างนะครับ บ้านร้างบ้านเล็กๆนะครับที่เขาทำแบบคล้ายๆศาลเจ้านะครับ เขาจะเอาปี๊บทำนะครับ เอาปี๊บนะเอาปี๊บทำแล้วก็มันจะมี บางทีก็จะมีดอกไม้มีธูปมีเทียนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาไปเซ่นไหว้มีของหวานของคาวอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าโพนตาแหกนะครับถ้าคนอีสานเขาเรียกโพนตาแหกนะครับโพนเจ้าปู่เจ้า ที่เจ้านานั่นเองนะครับ เป็นอาถรรพ์เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นแข็งเหมือนกันนะครับ แต่ละท้องทุ่งท้องนานะครับ ถ้าเราไปเห็นนะครับโพนตาแหกแบบนี้นะผมจะไม่เข้าใกล้นะครับ ผมจะไม่ไปใส่เบ็ดใกล้เด็ดขาด นะครับ ก็ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งที่ไปตอนไปใส่เบ็ด นะ ตอนไปใส่เบ็ดนั้นผมก็ใส่เบ็ดไปนะครับ หลังจากใส่เบ็ดไปเสร็จ นะ พอตอนกลางคืนมานะครับ ตอนกลางคืนมากำลังจะไป ยามเบ็ดนะครับกำลังจะไปดูเบ็ดรอบแรก นะประมาณสัก2 ทุ่ม นะ แสงมันขึ้นเลยนะครับแสงมันขึ้นอยู่จอมปลวกใหญ่นะครับมองไปมันขึ้นมันวิ่งขึ้นเลยนะครับวิ่ง ขึ้นต้นไม้ นะครับแสงมันฟืบขึ้นไปนะครับขึ้นไปแล้วก็กระจายลงมานะครับแสงสว่างจ้าลงมานะครับเห็นทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นกับเพื่อน นะเมื่อก่อนสมัยเป็นวัยรุ่น นะสมัยเป็นเด็กๆวัยรุ่นนั่นแหละ นะ แสงมันขึ้นชืดนะครับใครผมว่าหลายคนเคยเห็นนะครับคนที่ไปหากินนะ คนที่ไปหากินไปหาใส่เบ็ดไม่ว่าจะไปตามท้องทุ่งท้องนาหรือว่าตามห้วยหนองคลองบึง นะครับ บางคนอาจจะเห็นนะครับเห็นบ่อยกว่าผมด้วยซ้ำ นะ แสงมันจะขึ้นฟู นะครับขึ้นวิ่งขึ้นจากโคนต้นไม้ นะ ปึ๊บแล้วก็แตกกระจายลงมานะครับเหมือนพลุ นะ เป็นสีนั่นสีนี่หลายๆสีนะครับนั่นคือนะ เขา เลี้ยงโพงไว้ตรงนั้นนะครับมีว่านโพงแน่นอน นะครับว่านมันก็จะเหมือนต้นผักแป้น นะครับ คล้ายๆต้นผักแป้นนะครับใครเลี้ยงโพงจะรู้เลย นะครับ ถ้าเราไปดูตามโคนต้นไม้หรือว่าตามจอมปลวกตามอะไรตามท้องทุ่งท้องนาเขาชอบเลี้ยงโพงไว้ตามทุ่งนา นะครับ ทำไมเขาถึงชอบเลี้ยงไว้ตามทุ่งนา นะครับคนโบราณนะครับคนที่เขาเรียนคาถาอาคมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับการที่หากินนะ เวลาออกหากินกลางคืนเขาจะกลายร่างเป็นโพงนะคนที่เลี้ยง นะครับ พอกลายร่างเป็นโพงปุ๊บเขาก็หากินได้สะดวกไม่มีชาวบ้านมาเห็นนะครับไม่ได้รบกวนชาวบ้าน นะครับ นั่นคือหนึ่งวิธีที่เขาต้องนำไปเลี้ยงอยู่ทุ่งนา นะครับแล้วก็เจ้าของคนที่เลี้ยงเนี่ย ก็ต้องเรียนไสยศาสตร์นะครับเรียนคาถาอาคม นะครับแต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีหรือนับถือไม่ได้นะครับผิด นะครับทำผิดของนะก็จะกลายเป็นเข้าตัวเอง นะครับเรียนไสยศาสตร์นะครับ ถ้านับถือถ้าถือไม่ได้ก็จะกลายเป็นเข้าตัวเองก็จะกลายเป็นโพรง นะครับกลายเป็นผีโพง นะ มันก็จะมีความเชื่อหรือเรื่องเล่า นะครับคล้ายๆกับปอบนะครับปอบเหมือนกัน นะ เวลาเขาไป จะไปกินใครนี่นะครับ แถวบ้านผมอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจากผีปอบหรือเปล่านะครับ ก็จะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าคนบ้านผมเมื่อก่อนนี่ก็ประมาณสัก 4-5 ปี นะครับ 4-5 ปีให้หลังมีการเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตแบบถี่มาก นะ ถี่ยิบเลยนะครับคนในหมู่บ้านเขาลือกันหมดเลยนะครับบ้านผม ลือกันหมดว่าผีทำผีปอบทำผีปอบทำผีปอบกิน นะครับเขาลือกันสนั่นนะครับในหมู่บ้านผม นะครับ เท่าทุกวันนี้เขาก็ยังพูดกันอยู่ว่ามันมีปอบในหมู่บ้านนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณ 3-4 ปีให้หลังนะครับ หมู่บ้านของผมนะ แล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงนะครับ มีการเสียชีวิตโดยปริศนานะครับ ปริศนาทำไมถึงบอกว่าปริศนานะครับ คือเสียชีวิตนะ เสียชีวิตติดต่อกันนะครับ ติดต่อกันวันสองวันเสียชีวิตนะครับ วันสองวันเสียชีวิตวันนั้นนะครับ ในปีนั้นเดือนนั้นนะครับ เสียชีวิตประมาณสัก 3-4 คนนะครับ ในเดือนเดียวนะครับ ในกรณีที่นอนนะครับ แล้วก็เสียชีวิตไปเฉยๆนะครับ บางคนในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าปอบตำนะครับ ปอบตำปอบกินนะครับ ในเชิงที่หลายๆ คนเขาก็คิดว่าบางคนก็บอกว่าไหลตายไหลตายนั่นแหละนะครับ ไหลตายก็คือนอนเสียชีวิตนั่นแหละนะครับ บางคนเขาบอกว่าไหลตายนะ แต่ทางแห่งความเป็นจริงนะครับ บางคนนะครับคำว่าไหลตายนั่นแหละคือปอบกินนะครับ ปอบตำนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมู่บ้านผมนะ แล้วเขาเอาอาจารย์เอาอะไรมาไล่นะครับ เอาอาจารย์เอาคนที่มีวิชาอาคมนะครับ มาไล่มารดน้ำมนต์มาไล่ปอบมาไล่ผีสางออกจากหมู่บ้านนะครับ มาไล่ปอบนะ ก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าใครเป็นปอบนะครับ ใครเลี้ยงใครเล่นไสยศาสตร์นะครับ แต่เขาก็รู้อยู่นั่นแหละนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขาเป็นอาจารย์นะครับ หมอผีนั่นเองนะครับ มาไล่นะ ผมก็ไม่ได้ไปกับเขาหรอก เพราะว่าผมไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะครับ ผมไม่สนใจนะครับ ใครจะไปไล่อะไรเนี่ย คือผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วกับเรื่องไสยศาสตร์นะครับ คาถามนต์ดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นสิ่งอัปมงคลสำหรับผมนะครับ ผมไม่ยุ่งนะ แล้วก็ผมไม่นับถือนะครับ ของพวกนี้ แต่ว่าผมไม่ลบหลู่นะครับ ผมไม่ลบหลู่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ผมก็ใช้ชีวิตของผมนะครับ เรื่องไสยศาสตร์ก็เป็นเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ คนที่เขาเรียนวิชาอาคมหรือคาถาต่างๆนะครับนะ มาต่อเรื่องผีโพงนะครับ ผีโพงนะครับ จะเสียชีวิตอย่างไรนะครับ ผีโพงจะเสียชีวิตก็นอกที่จากว่านะครับ มีบุคคลทั่วไปมนุษย์ทั่วไปนะครับ ไปหากินนะครับ ไปเจอผีโพงจะๆนะครับ ไปเจอโดยที่ผีโพงยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ไปเจอปุ๊บนะ ถ้าคนเขารู้นะครับ เราเป็นมนุษย์เราต้องทักนะครับ เราต้องทักว่าผีโพงนี่เป็นใครกันแน่นะครับ ให้พูดคำนี้นะครับ เมื่อเราพูดคำนี้ออกไปนะครับ ว่าผีโพงนี่มันเป็นใครกันแน่นะครับ ทั้งๆ ที่เรารู้อยู่ว่าต่อหน้านะ เรารู้ว่าเป็นแสงออกจมูกนะครับ เรารู้ว่าเป็นผีโพรงกำลังออกหากิน เราเห็นจะๆนะครับ เขาก็เห็นเรา เราก็เห็นเขานะครับ ให้เราทักนะครับว่าผีโพรงอ่ะมันเป็นใครกันแน่ นะครับ พูดแบบนี้ นะครับ พูดเสร็จแล้วก็เดินหนีไปเลย นะครับ เดินหนีปกติใช้ชีวิตปกตินะครับ ผ่านไป1คืนหรือ1วัน นะครับ ผู้ที่เลี้ยงผีโพง ผู้ที่เป็นผีโพง นะครับ จะเสียชีวิตลงทันทีนะครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ หรืออยู่ทุ่งนานะครับ ก็เป็นร่างมนุษย์นี่แหละนะครับ คนที่เลี้ยงผีโพงนะ แล้วก็คนผู้นั้นจะเสียชีวิตลงทันทีนะครับ ในกรณีที่ผีโพงจะเสียชีวิตนะครับ มีแค่นี้เองนะครับที่เราต้องพูดคือนะครับ ผีโพงนี่มันเป็นใครกันแน่นะครับ แค่นี้เองนะครับ คำคำนี้นะครับ สามารถทำให้ผีโพงเสียชีวิตได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการที่เล่าขานต่อๆกันมาของคนเฒ่าคนแก่ นะครับ เวลาเราเขาเรียกว่า มนต์ดำย้อนสอนนะครับทำให้ผีโพงนะเสียชีวิต ได้นะครับ คนที่เลี้ยงผีโพงนั่นแหละนะครับ จะเสียชีวิตทันทีนะครับ ข้ามมา1วันนะครับ1คืนแค่นั้นเองนะครับ ผีโพงคนที่เลี้ยงจะเสียชีวิตเลยนะครับ มีแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเราไปทักแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผีโพงนะครับ มันจะถ่ายทอดสืบอำนาจนะครับ สืบทอดนะครับ ทายาทนะครับ มันจะถมน้ำลายใส่ใครก็ได้ นะครับ หรือว่าถมน้ำลายใส่คนที่เห็นก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่รีบหนีออกจากตรงนั้น นะครับ หรือไม่นะครับ มันก็จะไปถมน้ำลายนะครับ ไปถมน้ำลายลงในบ่อน้ำนะครับ คล้ายๆกันกับผีปอบ นะครับ เพราะว่าไสยศาสตร์มนต์ดำนี่คล้ายๆกันนะครับ ผีปอบกับผีโพง นะครับ ถ้าเขาอยากจะสืบทอดนะครับ เขาจะแอบไปเอานะครับ น้ำลายใส่ลงไปในบ่อน้ำกินนะครับ บ่อบ้านเขานั่นแหละนะ เวลาเราไม่รู้นะครับ ว่าเขาบ้านนี้เลี้ยงโพง มีไสยศาสตร์มนต์ดำ เราก็ไปกินน้ำใช่ไหมล่ะนะครับ เราไปหลงกินน้ำเราก็จะกลายเป็นผีโพงทันทีนะครับ สืบเนื่องว่าเขาต้องการสืบทายาทนั่นเองนะครับ มี2อย่างแค่นั้นเองนะครับ ที่เขาจะสืบทอดอำนาจได้นะครับ ถมน้ำลายใส่หน้านะครับ ถมน้ำลายใส่หน้าใครก็ได้นะครับ หรือบุคคลที่ไปทักเขาไปเห็นเขากลางทุ่งนา นะครับ แล้วก็เราไปหลงกินน้ำในบ่อบ้านเขานะครับ ผีโพงจะสืบทอดอำนาจแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เขา คิดว่าเขาจะตายแล้วนะครับ เขาก็ต้องหาสืบทอดอำนาจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาถมน้ำลายใส่หน้าใครไม่ได้ นะครับ เขาก็จะตายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนไปกินน้ำในบ่อเขา เขาก็จะตายโดยที่ว่าไม่มีการสืบทอดอำนาจนะครับ ไสยศาสตร์มนต์ดำมันก็จะจางหายไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวคนที่เลี้ยงผีโพงนะครับ ได้เสียชีวิตไปนะครับ มนต์ดำไสยศาสตร์มันก็จะจางหายไป นะครับ ก็คล้ายๆกันกับปอบหรือว่ากระสือหรือกระหังนะครับ เพราะว่าไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ เรียนมา คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการที่จะกลายร่างนะครับ เป็น ผีปอบผีกระสือผีกระหังนะครับ หรือผีโพรงนะครับ มันก็กลายร่างแตกต่างกันไปนะครับ แค่ คาถาบางคำแค่นั้นเองนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็จะกลายร่าง เป็นอย่างอื่นไป นะครับ แล้วก็เรื่องผีโพงนะครับ ผีโพงถ้าเกิดอยากจะเจอนะครับ ใครอยากจะเจอนะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าและเป็นตำนานนะครับ บางคนบางครั้งแค่นั้นเองนะครับ ที่จะเป็นข่าวนะครับ ที่เราจะได้รับรู้ข่าว ไม่ว่าจะเป็นการที่จะเห็นแสงไฟประหลาดๆนะครับ บางคนก็บอกว่ากระสือ บางคนก็บอกว่า ผีโพรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามข่าวสารที่ออกมานะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ที่เขาเล่าลือกันนะครับ ความเชื่อมันก็แล้วแต่บุคคลที่จะเชื่อนะครับ เรื่องราวอาถรรพ์สิ่งลี้ลับพวกนี้มันมียาวนานมาประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะครับ เรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องราวสิ่งลี้ลับนะครับ คนที่เล่นไสยศาสตร์เล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ แล้วก็ถือของไม่ได้นะครับ แล้วก็จะ มีอันเป็นไปนะครับ เป็น คล้ายๆว่าเป็นปอบเป็นผีโพงเป็นผีกระสือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนที่เล่นของแล้วก็ถือไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาบอกว่ามันจะออกหากินตามท้องทุ่งท้องนาตามโป่งนะครับ ตามหนองนะครับ ตามบึงต่างๆนะครับ ตรงไหนที่มีน้ำมีกบมีเขียดมีปลาเยอะๆนะครับ มันก็จะออกหากินนะครับ เมื่อก่อนเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ เขาเล่าให้ฟังเป็นตำนานที่สืบทอดกันมานะครับ สืบรุ่นสู่รุ่นนะครับ สืบทอดกันมาให้หลานให้เหลนได้ฟังได้รับรู้กันนะครับ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่มีผีโพงนะครับ ผีเป้านะครับ ใน สังคมนะครับ สังคมภาคอีสานหรือว่าสังคมไทยนะครับ เป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับ ให้ลูกหลานได้ฟังนะครับ ได้ศึกษานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับ ไสยศาสตร์มนต์ดำ นะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีโพงนะครับ ผีโพงเป็น ว่านชนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่านชนิดหนึ่งที่เขาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เพื่ออะไรนะครับ ปลูกไว้คนที่เรียนของเรียนวิชาพวกนี้นะครับ บางคนนะก็ไปสรรหานะครับ สรรหาของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ ทั้งที่บางทีก็ยังไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะครับ บางทีก็ไปสรรหาของวิชาอาคมต่างๆนะครับ อยากจะให้ตัวเองมีเสน่ห์นะครับ อยากจะให้ตัวเองนะครับว่ามีกินดีอยู่ดีนะครับต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับ อะไร ใครละเมอ แน็ก แน็ก ละเมอเหรอ แน็ก ก็โอเคนะครับนะโอเค เรื่องราวนะครับ เรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ เกี่ยวกับวันนี้นะครับ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าก็เป็นเรื่องผีโพงนะครับ คนที่เลี้ยงนะครับ คนที่เลี้ยงไสยศาสตร์มนต์ดำนับถือนะครับ แล้วก็เล่นของนะครับ แต่ถือไม่ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นของพวกนี้นะครับ ก็เป็นนะครับแนวทางนะครับ เป็นตำนานนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับฟังนะครับ เรื่องราวพวกนี้ก็เป็นเรื่องตำนานที่เขาเล่าขานกันมานับร้อยร้อยปี นะครับ เรื่องราวนี้ก็ขออนุญาตนะครับนะ ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ ดึกแล้วก็โอเคนะครับ ลุกขึ้นมานั่งคนเดียวนะครับ หลังจากที่อยู่ป่ามันก็วังเวงวังเวงนะครับ ก็นำเรื่องราวนะครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเช่นเคยนะครับ ก็โอเคนะครับ เรื่องราวพวกนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับผีโพงนะครับ คนที่เล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับ แล้วก็ถือของไม่ได้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นโพงนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงว่านเลี้ยงโพงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ มาถึงปัจจุบันนี้นะครับ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความเจริญตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ โอเคนะ มันก็ดึกแล้ว โอเค สวัสดีครับ